อ่ะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ นะมาพบกับ สบายสบายสไตน์ลุงโจนะครับนะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ คอนเทนต์ การรีโนเวทบ้านนะสไตล์สถาปนิกนะฮะแล้วก็ทีมงานวิศวกะของเรานะครับนะเป็นการ รีโนเวทบ้านจากบ้านชั้นเดียวโทรมๆนะครับของลุงโจเองนะครับนะพร้อมกับทีมงาน พี่น้องช่างของของเรานะฮะเป็นช่างบ้านๆนะไม่มี วิศวกรใดๆนะในการที่จะมาออกแบบหรือควบคุมงานนะครับนะคอนเซปต์ของเราก็คือ ถ้าอยากได้ยังไงลงมือทำเลยนะครับไม่มีวิศวกรมีแต่วิศวกะนะครับเอาเดี๋ยวพบกันคลิปนี้นะเป็น น่าจะเป็นตอนที่ยี่สิบสี่ได้ครบสองโหลพอดีนะครับ นะเดี๋ยวลุงโจจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ได้เห็นนะครับการทำงานของช่างนะตลอดตั้งแต่ อี พี แรกนะครับนะตั้งแต่บ้านที่ยังไม่มีอะไรเลยนะจนมาถึงวันนี้นะครับนะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสนะฮะวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาเวลานี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับนะเมื่อวานนี้นะลุงโจก็ได้ถ่ายคลิป แล้วก็ย้อนให้ทุกท่านได้ได้รับทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนี้ยังไม่มีลวดลายนะของไอ้เจ้านี่เลยนะราวกันตก นะที่บริเวณ ไอ้ระเบียงนะหรือว่าดาดฟ้าของเรานะแหมนะเรียกว่าดาดฟ้าสลูเลยนะครับ นะจริงๆแล้วดาดฟ้ามันต้องสูงนะนะของเราก็ อยากจะเลิศเหมือนกันนะก็อาจจะใช้คำว่าดาดฟ้านะจริงๆแล้วมันก็คือระเบียงนะครับ นะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบ้านลุงโจเป็นสไตล์สถาปนิกนะครับไม่ได้มีแบบไม่ได้มีแปลนนะถาม ว่าเราเอาแบบมาจากไหนก็คือก็ไปดูตามเน็ตบ้างนะแล้วก็นึกเองบ้างนะอยากได้ยังไงก็จัดเข้าไปเลยนะครับวันนี้ก็นี่เลยนะฝีมือของอน้องนะ นะที่เป็นช่าง นะลุงโจก็บอกว่าเอาตามสไตล์ช่างเลยนะอยากจะได้ อยากจะได้แบบไหนอยากจะได้ลวดลายแบบใดก็ลุยเลยนะครับนะลุงโจรับได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ ออกมาแบบนี้เลยครับลวดลายสวยงามนะครับนะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับนะแล้วก็มีลวดมีลาย นะดูแล้วก็คลาสสิกนะครับนี่นะเข้ากับ บ้านสไตล์โมเดิร์นของลุงโจเลยนะครับนี่โอ้โหนะเรียกได้ว่าสุดยอดนะนะฮะนี่ แล้วก็วันนี้ก็มีมาเพิ่มเติมสั่งเหล็กเข้ามาอีกนะครับนี่นะ นะเพราะว่าจะมีงานเพดานนะครับ ต่อไปจะมีงานเพดานก็จะต้องอาศัยเหล็กนะในส่วนของการค้ำยันอะไรช่วย นะครับนี่ก็เรียกได้ว่า เอ่อไอ้เจ้าระเบียงของเรานี่นะมันแจ่มแล้วนี่นะอื้อหือนะ ตอนนี้มีลวดมีลายแล้วก็ อ่าด้าน ด้านในก็จะเป็นเป็นห้องแล้วนะครับนี่นะฮะเป็นห้องเป็นหับแล้วเดี๋ยวลุงโจสำรวจดูบริเวณรอบๆกันก่อนว่ามีอะไรนะที่เพิ่มเติมเข้ามาเท่าที่เห็นกันก่อนนะฮะก่อนที่จะตะลุยบุกเข้าไปดูการอัปเดตนะของช่างนะครับเอามาดูตรงนี้ โอ้โหนะ ด้านนี้ปิดเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้ยังแหว่งๆอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นนะวันนี้ทีมช่างเก็บเรียบร้อยนะครับ นะเห็นว่ามีการทำอ่าไอ้เจ้าเพดาน ขอบนอกนะเพดานด้านนอกนะครับ นะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะฮะ นี่ต้องเดินมาด้านนี้นะฮะนี่ นะเดินเลาะๆมาด้านนี้นะครับเพราะว่ามันยังรกอยู่ยังไม่เคลียร์นะ มาคลิปไหนก็จะเห็นไอ้เจ้าคันนี้อยู่นะ <laughs> มันเสียแล้วนะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวก็จะ เข็นมันออกทีหลังนะครับ นะให้เสร็จเรียบร้อยกันซะก่อนดูด้านนี้ครับนี่ นี่ด้านนี้ก็ เออสวยงามครับด้านนี้นะลงตัวนะครับนี่นี่ขนาดว่ายังไม่มีสีสัน นะครับก็จะเห็น นะน้องเขาทำด้านนี้กันก่อนด้านนี้ก็เอาไว้เดินนะด้านนี้เอาไว้เดิน นะเพราะว่าต้องเก็บงานด้านนี้นะเสร็จ งานเพดานทางทางด้านนอกอะไรกันก่อนแล้วค่อยทำต่อครับนะตอนนี้ได้สเต็ปงานละนะได้หลายช่องแล้วนะครับนี่ก็สวยงามนะครับ นะด้านนี้ก็ช่างก็กำลัง วางฝ้านะวางเพดาน ที่เป็นที่เป็นลาย กระเบื้องนะครับ ลายบอลลูน นะกระเบื้องบอลลูนจะมีรูเจาะนะครับเห็นไหมวางฝ้าแล้วเห็นไหมวางฝ้า นะก็ไม่ให้ เขาเรียกว่าไม่ให้แมวไม่ให้นกเข้านะ นะ แบบบ้านมันก็จะเป็นแบบนี้ครับคืองานละเอียดนะครับงานละเอียด นี่ตัวนี้ก็ช่างก็วางวางห้องแล้วแล้วก็วางไอ้เจ้า วงกบหน้าต่างแล้วนะครับนี่นะฮะ เราต้องดัดแปลงไปเรื่อยนะนะเนื่องจากว่า เอ่อเราไม่ได้เขียนแบบนะฮะแบบเราไม่มี นะคอนเซปต์เราสถาปนิกนะครับนะเอาเลยนะฮะลุย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลยนะครับ นะมันออกมายังไงก็ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ รับมันได้นะครับนี่ นี่ไอ้เหมียว ดู เออนะอุปกรณ์ก็ค่อนข้างที่จะรวนรวนนิดนึงนะฮะนี่นะ นะล็อกก็ไม่อยู่ครับ ดูไอ้เจ้าเหมียวมันมาคุมงานนะครับนี่นะดู ดู มันเป็นผู้คุมนะเป็นโฟร์แมนนะเจ้าเนี้ย นะเดิมทีบ้านลุงโจ ก็พังก็เพราะแก๊งนี่แหละนะครับ มีกันเป็นสิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะก็ เท่ากับเมื่อวานนะเพราะว่าช่างทำด้านหน้า นะแล้วก็ ที่ช่างกำลังทำอยู่ ตรงนั้นนะครับนะก็ทำข้างๆแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมาตีเขาเรียกว่า วางเหล็กนะครับวางเหล็กก็คือเหล็กซีไลน์นะตรงนั้นนะเห็นไหมฮะนะเป็นเป็นกล่อง ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะมันออกมืดๆนิดนึงนะ นะออกจะมืดๆนิดนึง เพราะว่ามันก็ครึ้มๆนะครับเอาเอาสว่างสักหน่อยนึงเห็นไหมมันก็จะเป็น เป็นตารางอย่างนั้นนะครับนะเพื่อที่จะทำ รองรับแผ่นนี้นะแผ่นนี้แผ่นนี้ นี่ไอแผ่นที่เป็นรูเป็นรูนี่แหละนะครับนี่นะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนี่นะฮะนะมันจะเป็นมันมันจะเป็นรูๆนะครับเห็นไหมฮะ นะเพราะว่า จะได้ระบายอากาศด้วยนะครับนะส่วนแผ่นที่เป็นเรียบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะก็จะใช้ทั้งสองแบบนะครับ ด้านข้างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะเอาเดี๋ยวเราตะลุย บุกเข้าไปดูด้านในกันก่อนต้องเข้ามาด้านนี้นะเนื่องจากว่าด้านหน้า นี่แม่ช่างเขากำลังตอกอยู่ เสียงดังกันเลยทีเดียว นะอันนี้ก็คือทางด้านหลัง นะด้านหลัง ช่างก็เอาไว้ทีหลังนะครับ นะเพราะมันอยู่ด้านหลัง นะจริงๆตรงนี้ ลุงโจก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะนี่นะ นะก็ลองดูกันก่อนนะครับนี่เป็นโรงจอดรถ แต่ว่าก็ สามารถทำเป็นห้องได้เหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ทำไว้ทีหลัง ดูเสียงดังเลยครับ นี่ช่างก็กำลังตอกอยู่ นะ กำลังดัดเหล็กกำลังจัดอะไรต่างๆอยู่นะเนี่ยสายงานก่อสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นะ นี่ นะฮะช่างเหล็กของเราก็ตั้งห้องแล้วนะครับนี่ห้องที่ทำอยู่นี่เป็นห้องชั้นลอยนะฮะ นะหลายท่านเองก็อาจจะงงว่าแบบนี้มันเคยเห็นที่ไหนไม่ไม่เคยมี <laughs> ส่วนมากชั้นลอยเขาก็อยู่ข้างนอก นะแต่ของเราเนี่ยลอยเข้าข้างใน นะฮะก็ ลอยอยู่ในห้องโถงครับ นะก็เป็นการประยุกต์ครับจริงๆแล้วมันก็ เป็นบ้านชั้นเดียวชั้นเดียวนะ นะจริงๆแล้วมันต้องเป็นกล่องข้างข้างบนนะ จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับแต่ว่าลุงโจเองก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะมันสูงดี นะก็เลยแบ่งครึ่งนะครับทำให้มีห้องข้างล่างเห็นไหม นะข้างล่างนี่ก็สูงอยู่นะประมาณสองเมตรนะก็ เดินได้สบายนะครับนะได้อีกได้อีกห้องหนึ่งนะเป็นห้องก็เรียกว่าห้องใต้บันได นะครับ นะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องใต้หลังคาครับนี่เห็นนะ นะห้องใต้บันไดกับห้องใต้หลังคามันมันแจ่มมากเลยนะครับพี่น้อง นี่นะใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นะด้านนี้ก็ นะทำ เกือบเสร็จแล้วแต่ว่าต้องเอาหลังคาออกนะเนื่องจากว่า มันต้องไปยิงฝ้านะครับแล้วก็ ฝ้าของเราเนี่ยมันมันชิดนะมันชิด นะทำให้เกะกะนะครับต้องได้ต้องได้ทำแบบนี้นะครับ นะฮะ นะจริงๆแล้วต้องทำฝ้าก่อนแล้วค่อยมุงนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีมวิศวกรเราไม่ต้องนะเรามีแต่วิศวกะนะนี่เห็นไหมนี่ก็ปิดตรงนี้เรียบร้อยนะครับนะ ปิดเรียบร้อยนะครับนะทำฝ้าเสร็จสิ้นแล้วก็ เนี่ยตอนนี้ช่างก็ กำลังจะทำห้องนะครับ เป็นห้องข้างบนนะครับนะเป็นห้องข้างบน นะครับ นี่ทีมช่างของเรา นะฮะ นี่ทำงานตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะแต่ว่าก็ลุยงานตลอดนะทีมช่างนี้ต้องชมเชย นะมีอยู่สี่ท่านนะแต่ว่าก็ลุยกันตลอด ไม่ได้หยุดเลยนะครับนะไม่หยุดสักวัน นะเพื่อให้งานมันเดินนะครับ แล้วก็ท้าทายทีมช่างด้วยนะครับนี่ อันนี้คือทางด้านนี้นะเห็นไหมฮะ ด้านหน้านี้นะเดี๋ยวลุงโจค่อยขึ้นไปข้างบนนะมันจะเกะกะช่างเขา นะให้ช่างเขาทำงานนะครับ ดูมุมนี้นะครับ นี่ เป็นห้องเป็นหับแล้วนะครับนี่นะใกล้แล้วนะครับ นะถ้าวางโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อย นะก็จะวางพวกแผ่นฝา นะครับนะมันเป็นเรื่องของการตกแต่งครับ นะต้องค่อยๆตกแต่งไปมัน มันเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่จบไอเดีย มียังไงก็อย่างนั้นนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นชั้นลอย ไปดูนะครับว่า ข้างบนมันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ต้องขึ้นบันไดลิงอย่างนี้เลยนะครับ บันไดลิงก็มีอยู่เก้าขั้นนะ นี่ ต้องค่อยๆขึ้นนะ ต้องค่อยๆขึ้นมาโอ้วันนี้ วันนี้ช่างทำนี่เพิ่มขึ้นมาแล้วโอเคเยอะเลยนะครับเนี่ย เมื่อวานนี้เสียวๆอยู่ วันนี้ไม่เสียวแล้วนะครับเดินขึ้นสบายแล้ว โอ้โหนะฮะวันนี้สุดยอดนะครับเป็นห้องแล้วนะพี่น้องดูนะฮะ สวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่นะ ไม่ธรรมดานะครับ นะด้านบนนี่ก็เห็นไหมครับเป็นสัดเป็นส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับลายออกลวดลายสไตล์ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับนี่นะนะ หรือว่าสไตล์จีนนะครับสุดยอด นะฮะ นี่ ด้านนี้ก็ จะวางหน้าต่างค่อนข้างจะต่ำนะครับ นะเพราะว่าลุงโจก็จะ หาเสื่อมาปูนะครับมาปูมาปูนอนเล่นนะไม่มีเตียงนะครับแล้วก็จะเปิดหน้าต่างตัวนี้รับลมนะครับนะที่ช่างกำลังทำอยู่นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอ่าบานเล็กๆนะครับบานเล็กๆนะก็ออกแบบก็อยู่นะว่าจะเอาเอายังไง จะเป็นบานกระทุ้งไหมหรือว่าจะเป็นบานยังไงก็ ให้ทีมช่างดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะเพราะว่าตรงนี้มันก็ อ่าจะมีหน้าต่างสักบานหนึ่งนะ เอาไว้เอาไว้รับลมครับ มันจะได้โฟโฟ นะเพราะว่าไอ้ตรงด้านหลังช่างที่นั่งอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นจะเป็นผนังเบาครับนะฮะจะเป็นผนังเบา แล้วก็การออกแบบ บันไดของเรานะ ตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นห้องแต่มาคิดดูแล้วกับสถาปนิกของเรานะเราจะทำการปิดครับ ทำเป็น ทำเป็นประตู แต่ว่าเป็นประตูปิดไอ้เจ้าบันไดเนี่ยนะฮะ เป็นทั้งพื้นด้วยนะเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับ เครื่องบินไอพ่นนะ นะเครื่องบินไอพ่นนะพี่น้องลองดูไอพ่นตอนขึ้นนะนักบินเขาก็จะจะเปิดปิดอย่างนั้นเลยนะครับเราก็นี่เลยนะวิศวกะของเราตกลงกันแล้วว่าเราจะเอาสไตล์ไอพ่นนะครับ นะก็จะเปิดปิดแบบนั้นเลยนะครับนี่นะ นะพอพอเปิดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปิดกลับมันก็จะกลายเป็นพื้นทันทีครับทำให้เพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่ม ความกว้างของห้องห้องนี้นะให้ออกมาดูดีครับแหมนะเรียกได้ว่ามันแจ่มเลยนะครับ นะกว่าจะ คิดได้ก็หมดไปหลายขวดเหมือนกันนะครับนี่นะ ดูสภาพนะครับด้านบน ก็ตามที่ลุงโจวางผังเอาไว้เลยนะครับ นะห้องนี้ก็พิเศษพิเศษมากนะเพราะว่าได้ทั้งห้อง ข้างบนนะครับได้ feel ห้องใต้หลังคาเห็นไหมห้องใต้หลังคาเนี่ยมันจะไม่ไม่สูงนะ ความมีเสน่ห์ของห้องใต้หลังคาก็คือมันจะเตี้ยๆแบบนี้แหละนะครับถ้ามันกว้างมันก็จะเป็นห้องธรรมดามันไม่หวือไม่หวานะนะนะมันต้องเป็นแบบนี้นะนี่ นะฮะ เดินไปต้องก้มๆด้วยนะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะขึ้นมาแล้วนี่นะฮะ นี่ในช่างคันชิตก็เกาหัวแล้ว <laughs> นะวิศวกะนะเนี่ยวิศวกะนะเดี๋ยวนะไม่ธรรมดาได้นะคิดตลอดนะผมล่วงแล้ว นะครับ ต้องคิดคำนวณตลอดนะครับนี่ นี่ต้องไปชม นะถ้า ถ้ามองถ้ามองมาจากข้างล่างมันก็จะดูสูงๆนะแต่ว่ามาอยู่ข้างบนมันจะไม่สูงนะครับมันมันสวยนะ นะลุงโจว่ามันสวย มันมันเรียกว่าภาษาเรามันแจ่มแล้วนะครับมันแจ่มแล้วนะครับแหมนะ ถูกใจถูกใจลุงโจครับ มุมนี้ต้องได้ใช้ประโยชน์มากแน่นอนนะพิเศษนะก็คือ อ่าระเบียงเนี่ยเราจะอ้อมมาด้านนี้อีกครับนะพี่น้องดู นะเห็นไหม อ่าต้องต่อออกไปอีกแล้วมันจะอ้อมไปสุดอยู่ตรงโน้นนะครับ นะลุงโจก็จะทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะเอาไว้มุมนี้กลางค่ำกลางคืนก็ อ่าประดับไฟ แอล อี ดี นะโอ้นะ มาอยู่มุมนี้นะนั่งชิวๆคนเดียว <laughs> นะก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะห้องนี้ไม่ใช่ธรรมดานะนี่นะนะตอนนี้ก็ได้ได้เค้าโครงละอ่ะก็ให้ทุกท่านได้เห็น แล้วก็คอยติดตามร่วมกันนะครับว่าท้ายที่สุด นะห้อง ใต้หลังคา แล้วก็ มันยังเป็นห้องโถงนะดูดินะครับนี่ลงไปนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับมีความสูงประมาณสองเมตรนะครับนี่นะ นะฮะ อ่าตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอนนะครับนะไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่านะครับแต่ว่าทำไว้ก่อน นะ คงจะมานอนห้องข้างบนนี่แหละนะครับ เอาก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้เห็นนะ นี่วันนี้ก็เสริม ตัวนี้นะครับเป็น นะเป็นบันไดก็ไม่เสียวแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก้าวลงไปก็เสียวกลัวมันจะตกนะนี่นะแต่วันนี้สบายแล้วนะครับนี่นะ ลงได้สบายสบายเลย นะครับเก้าขั้น นะ อ้าวก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วนะบ้าน สไตล์สถาปนิกนะของลุงโจมันจะออกมายังไงนะครับมันจะออกมารูปร่างหน้าตายังไงมันจะเรียกว่าแจ่มๆไหมหรือว่ามันจะถูกใจพี่น้องหรือว่าจะถูกใจเจ้าของหรือว่าจะถูกใจหลากหลายท่านหรือไม่ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับกันในคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกท่านด้วย บันไดลิงตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นะ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ